สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นั่นก็คือปิโตรเลียมนะครับ ปิโตรเลียมคืออะไรนะครับ ปิโตรเลียมอาจารย์จะแบ่งง่ายๆนะครับ ปิโตรเลียม ก็คือ ชื่อรวมๆนะครับที่เรียก ผลิตภัณฑ์ของ น้ำมันดิบนะครับ กับแก๊สธรรมชาติ ปิโตรเลียมก็เช่นเดียวกับถ่านหินนะครับ ก็คือเราจะพบในชั้นหินใต้ดินนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นโพรงที่สามารถเก็บสะสมนะครับ สารไฮโดรคาร์บอนได้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยโครงสร้างชั้นหินเนี่ยจะมีหลากหลาย แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ อาจารย์ก็อาจจะเขียนได้ว่า อาจจะมีส่วนของหินนะครับที่มีความหนาแน่นสูงนะครับ เช่นหินดินดานนะครับ หรือว่าหินปูนนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีโพรงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บนะครับ โดย ส่วนชั้นล่างสุดเนี่ยอาจจะเป็นน้ำนะครับ เนื่องจากว่าปิโตรเลียมมีความหนาแน่นโดยเฉลี่ยต่ำกว่าน้ำนะครับ จึงสามารถลอยอยู่บนน้ำได้ ดังนั้นเราจะพบน้ำมันนะครับ อยู่ในโพรงนะครับ โดยอยู่ในโพรงหินและส่วนบนน้ำมันนี่ก็จะเป็นแก๊สนะครับ แก๊สธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ในการขุดเจาะเนี่ยนะครับ เราก็จะเราก็จะสร้างท่อขุดเจาะนะครับ โดยการ ขุดท่อลงไปในชั้นของแก๊สธรรมชาตินะครับ หรือว่าชั้นของน้ำมัน แล้วก็ ถ้าในแหล่งกักเก็บเนี่ยมีความดันสูงมากพอ มันก็จะสามารถไหลขึ้นมาเองได้ แต่ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้น เราก็จะใช้วิธีสูบนะครับ น้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติขึ้นมาใช้งานนะครับ โดยการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยนะครับ อาจจะแบ่งออกได้เป็นสามขั้นหลักๆนะครับ การสำรวจ ขั้นแรกอาจจะสำรวจโดยการทำแผนที่ทางอากาศนะครับ แล้วก็สำรวจทางธรณีวิทยาเก็บตัวอย่างหินนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราคิดว่าบริเวณนี้น่าจะมี ศักยภาพที่จะมีชั้นหิน หรือโพรงที่เก็บ ปิโตรเลียมได้นะครับ เราก็จะเริ่มทำการขั้นตอนต่อไปนั่นคือการสำรวจชั้นหิน อาจจะใช้วิธีการวัดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กหรือความโน้มถ่วงของโลกเพื่อจะหาความหนาแน่นของชั้นหินในบริเวณนั้นนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการวัดคลื่นสะท้อนนะครับ สุดท้ายถ้าเราพบว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีโพรงหรือมี ช่องว่างใต้ดินที่จะน่าเป็นจุดกักเก็บปิโตรเลียมได้จริง ก็จะมีการศึกษาขั้นต่อไปนั่นคือการเจาะสำรวจนะครับ ก่อนที่จะทำการ สร้างโรงงานขุดเจาะเป็นกิจลักษณะต่อไปนะครับ ในส่วนของ เชื้อเพลิงที่ได้จากปิโตรเลียมก็อาจจะแบ่งออกเป็นสองส่วน เหมือนที่อาจารย์บอกไปแล้วก็คือน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาตินะครับ ทั้งสองตัวนี้จะเป็นไฮโดรคาร์บอนผสม อะไรคือไฮโดรคาร์บอนผสม เนื่องจากว่าเราเรียนมาแล้วนะครับในเรื่องอินทรีย์เคมีนะครับสารประกอบอินทรีย์เนี่ยมีได้หลากหลายนะครับตั้งแต่จำนวนคาร์บอนน้อยๆเช่น หนึ่งถึงสี่ ตัวที่เราจะพบว่าไฮโดรคาร์บอนพวกนั้นจะมีสถานะที่เป็นแก๊สหรือว่ามากกว่านั้นซึ่งก็จะเป็นของเหลวและของแข็งตามลำดับ ในกรณีของน้ำมันดิบนะครับก็จะมีสารไฮโดรคาร์บอนที่มีปริมาณคาร์บอนตั้งแต่ห้าคาร์บอนขึ้นไปเนี่ยปนกันอยู่ในการนำมาใช้งานเราจำเป็นต้องแยกปริมาณเราจำเป็นต้องแยกไฮโดรคาร์บอนแต่ละชนิดออกจากกันนะครับตามจำนวนคาร์บอนเนื่องจากว่าจำนวนคาร์บอนมี ผลต่อจุดเดือดและจุดหลอมเหลวและมีผลต่อสมบัติของน้ำมันที่นำไปใช้งาน อาจารย์จะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเราต้องการน้ำมันที่เอาไปใช้งานเป็นน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเราก็ต้องการน้ำมันที่มีคุณสมบัติในการระเหยตัวได้ดีจุดระเบิดได้ดีนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำมันในกลุ่มของน้ำมันที่มีคาร์บอนน้อยๆนะครับอาจจะ หกถึงสิบสอง ตัวนะครับแต่ในลักษณะที่ถ้าเราต้องการใช้น้ำมันนั้นในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นหรือยางมะตอยซึ่งเป็นน้ำมันที่มีความหนืด สูงนะครับเราก็อาจจะเป็นต้องใช้ น้ำมันที่มีคาร์บอนสูงมากๆนะครับซึ่งจะให้จุดเดือดที่สูงด้วยทำให้น้ำมันหล่อลื่นสามารถรักษาสภาพอยู่ในเครื่องยนต์ได้นะครับ ในส่วนของวิธีการแยกน้ำมันดิบนะครับเราจะทำการแยกนะครับขั้นตอนเนี่ยก็คือ เป็นการแยก ส่วนสิ่งอื่นที่ผสมในน้ำมันออกไปก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเกลือหรืออาจจะเป็นน้ำที่ปนอยู่กับน้ำมันดิบนะครับหลังจากนั้นเราจะเอาน้ำมันดิบมาให้ความร้อนนะครับและส่งผ่านไปในหอกลั่นซึ่งจะใช้วิธีการกลั่นลำดับส่วนนะครับ การกลั่นลำดับส่วนเป็นวิธีหลักนะครับที่ใช้แยกน้ำมันแต่ละชนิดออกจากกันจากน้ำมันดิบนะครับอาจารย์จะเขียนให้ดูง่ายๆนะครับก็คือเราจะเริ่มจาก การให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนกับน้ำมัน นะครับในเตาเผาครับเราจะป้อนน้ำมันเข้าด้านนี้นะครับ ความร้อนที่ให้ก็อาจจะมีอุณหภูมิประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากที่ให้ความร้อนในเตาเผาจนน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นไอแล้วนะครับเราก็จะส่งน้ำมันนี้เข้าไปในหอกลั่น ครับหอกลั่นก็คือหอโลหะขนาดใหญ่นะครับซึ่ง จะมี แผ่นกั้นเป็นชั้นๆนะครับ ยิ่งชั้นสูงขึ้นอุณหภูมิก็จะยิ่งลดต่ำลงนะครับก็จะเขียนเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับอ่า อาจจะมีสักเขียนไว้สักห้าชั้นแต่ความจริงแล้วจำนวนชั้นจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเขียนให้ดูง่ายๆอาจจะอาจจะมีประมาณนี้นะครับ ขอให้น้องๆนึกถึงว่า เวลาเอาเราเราน้ำมันไปเผาใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี น้ำเปล่านะครับซึ่งมีจุดเดือดสักร้อยองศาผสมกับแอลกอฮอล์เช่นเอทานอลที่จุดเดือดอาจจะแค่ เจ็ดถึงแปดสิบ องศาเวลาเราให้ความร้อนที่มากพอเนี่ยทั้งน้ำและแอลกอฮอล์จะระเหยออกไปพร้อมกันนะครับแต่ว่าเมื่อเราเอาไปผ่านคอลัมน์หรือหอนะครับที่มีอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะครับ เราก็อาจจะเข้าใจว่าเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าร้อยองศา น้ำก็จะแยกตัวออกมาก่อนนะครับเนื่องจากน้ำมีจุดเดือดสูงกว่าในขณะที่แอลกอฮอล์ที่มีจุดเดือดต่ำกว่าก็อาจจะ ไปตามตัวหอกลั่นต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งจนเมื่อถึงอุณหภูมิที่ต่ำมากพอที่ต่ำกว่าจุดเดือดของตัวแอลกอฮอล์เองแอลกอฮอล์ก็จะกลั่นตัวออกมา เนื่องจากมันกลั่นตัวที่คนละตำแหน่งของหอกลั่นนะครับที่คนละอุณหภูมิเราก็เลยสามารถแยกน้ำมันออกมาจากกันโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าความต่างของจุดเดือดได้นะครับ น้องๆอาจจะเดาได้จุดที่อุณหภูมิต่ำที่สุดก็คือส่วนบนสุดของหอกลั่นนะครับ ส่วนบนสุดของหอกลั่นเนี่ยถ้าเราเอาไปควบแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ควบแน่นที่อุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิประมาณสามสิบองศาเซลเซียสเนี่ย เราก็จะได้เชื้อเพลิงสองประเภทนะครับประเภทแรกคือประเภทที่ไม่ควบแน่นเป็นของเหลวเลยก็คือเชื้อเพลิงแก๊สนั่นก็คือแก๊สธรรมชาตินั่นเอง อ่า ตัวนี้จะมีคาร์บอนสักประมาณ หนึ่งถึงสี่ ตัวนะครับอาจจะเขียนว่า ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ นะครับเป็นพวกแก๊สธรรมชาติ ก็คือมีเทนนะครับ มีเทนการใช้ประโยชน์หลักของมีเทนก็คือใช้เป็นเชื้อเพลิง ในสำหรับยานยนต์นะครับหรือโรงงานอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สธรรมชาติ ซี หนึ่ง ก็คือ เอ็น จี วี อ่าจะเขียนว่า เอ็น จี วี นะครับในส่วนของ ซี สอง นะครับ ซี สอง จะมีการนำไปใช้เป็น สารตั้งต้นในการผลิตพลาสติกนะครับ และ ซี สาม และ ซี สี่ เนี่ย ก็จะเป็น ตัวแก๊สปิโตรเลียมเหลวนะครับหรือแก๊สหุงต้มที่ใช้ตามบ้านนั่นเอง อ่ะในขณะที่ส่วนที่ควบแน่นได้นะครับอาจจะเป็นช่วง ซี ห้า ถึง ซี เจ็ด มีชื่อเฉพาะว่าแนฟท่าเบานะครับใช้เป็นตัวทำละลาย อ่า อาจารย์ก็จะไล่เรียงตามจุดเดือดไปได้เรื่อยๆนะครับจุดด้านบนจุดเดือดต่ำสุดเป็นแก๊สต่อมาก็จะเริ่มเป็นของเหลวนะครับ ในส่วนที่มีจุดเดือดประมาณสัก หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสก็คือ ซี หก ถึง ซี สิบสอง นะครับมันก็คือแนฟท่าหนักหรือว่าเชื้อเพลิงที่เราใช้กันทั่วไปก็คือน้ำมันเบนซินนั่นเอง อ่าน้ำมันเบนซินนะครับต่างประเทศไม่เรียกว่าน้ำมันเบนซินมีแค่ประเทศเราที่เรียกว่าน้ำมันเบนซินจริงๆแล้วน้ำมันนี้ในต่างประเทศเราจะเรียกว่าแก๊สโซลีนนะครับ แก๊สโซลีนใช้กับเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ในขณะที่ถ้าเราไปดู หอกลั่นที่ตำแหน่งถัดไปอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับก็จะได้น้ำมันที่มีจุดเดือดมากขึ้นความหนืดมากขึ้น ในส่วนอุณหภูมิสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบองศา เราจะได้น้ำมันที่มีคาร์บอนตั้งแต่สิบถึงสิบเก้าตัวนะครับ ส่วนนี้ก็คือ น้ำมัน ก๊าซนะครับใช้ในตะเกียงหรือว่าน้ำมันเครื่องบินนะครับ ถ้าสูงกว่านั้นอีกนะครับเช่นจุดเดือดสักประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับถึงสามร้อยสี่สิบองศาเซลเซียสก็คือประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้า ตัวนี้จะเป็นน้ำมันดีเซล นะครับต่อจากนั้น ที่อุณหภูมิสักสามร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส ครับในการแยกน้ำมันดิบนะครับออกเป็นน้ำมันชนิดต่างๆเราใช้วิธีที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วนนะครับการกลั่นลำดับส่วนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือการนำน้ำมันไปต้มนั่นเองโดยน้ำมันที่มีจุดเดือดต่างๆกันเนี่ยพอเราเอาไปต้มที่อุณหภูมิสูงมากพอมันก็จะระเหยเป็นไอได้ด้วยกันหมดนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันระเหยเป็นไอแล้วเราจะนำมันไปผ่าน คอลัมน์ที่เราเรียกว่าหอกลั่นนะครับในหอกลั่นเนี่ยจะมีอุณหภูมิแตกต่างกันโดยอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆเมื่อขึ้นไปถึงจุดบนๆนะครับดังนั้นถ้าเรามีน้ำมันที่มีจุดเดือดสูงมากๆในขณะที่เราต้มน้ำมันเป็นไอพอมันเข้าหอกลั่นอุณหภูมิลดลงมันจะกลั่นตัวออกมาเป็นช่วงแรกในขณะที่น้ำมันที่มีจุดเดือดน้อยลง คือเดือดได้เดือดได้ง่ายนะครับก็จะขึ้นไปได้ที่ส่วนบนๆของหอกลั่นนะครับ อาจารย์จะเขียนแผนภาพง่ายๆนะครับว่าเราจะเริ่มจากเตาเผานะครับ เตาเผามีหน้าที่ให้ความร้อนน้ำมันดิบนะครับ เตาเผานี่อาจจะมีอุณหภูมิประมาณสักสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ หลังจากผ่านน้ำมันเข้าไปในเตาเผาแล้วเนี่ยเราก็จะป้อนไอน้ำมันนะครับ ทั้งหมดเลยเข้าไปในหอกลั่นนะครับ หอกลั่นนะครับก็จะมี ตัวแผ่นคั่นเป็นชั้นๆนะครับเพื่อจะ กากน้ำมันตัวที่กลั่นแล้วออกมานะครับ จะจะว่าสักสี่ถึงห้าชั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนของมันเนี่ยจะมีมากกว่านี้นะครับในหอกลั่นจริงๆอ่า น้องๆอาจจะคิดง่ายๆได้แบบนี้นะครับก็คือ ส่วน เตาเผาเนี่ยที่ให้ความร้อนน้ำมันแล้วเราป้อนเข้าไปในหอกลั่นเนี่ยทำให้ส่วนบริเวณด้านล่างของหอกลั่นเนี่ยมีอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับแต่เนื่องจากจุดบนๆเนี่ย เราไม่ได้ให้ความร้อนเพิ่มเติมดังนั้นอุณหภูมิของหอกลั่นก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้น ส่วนแรกที่เราจะได้เลยนะครับอาจารย์จะเริ่มจากส่วนล่างสุดนะครับนั่นก็คือ ส่วนที่มีจุดเดือดสูงมากนะครับมีความหนืดมากๆนั่นก็คือน้ำมันเตาแล้วก็ยางมะตอยนะครับ ไขน้ำมันเตา ยางมะตอย ตัวนี้อาจจะมีคาร์บอนตั้งแต่สามสิบห้าตัวขึ้นไปนะครับ สามสิบห้าตัวขึ้นไปแล้วก็ การนำไปใช้ประโยชน์นะครับก็คือการนำไปทำเป็น พาราฟินนะครับหรือว่าการนำไปใช้ปูถนนนั่นเองหรือว่าถนนลาดยางนั่นเองนะครับ ที่จุดนี้อุณหภูมิก็อาจจะจุดเดือดของมันอาจจะสูงกว่าห้าร้อยองศาเซลเซียสเป็นต้นไป ในขณะที่ส่วนล่างสุดของหอกลั่นนะครับที่อุณหภูมิมากกว่าสามร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสเราอาจจะได้น้ำมันที่ค่อนข้างหนืดนะครับที่คาร์บอนประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบห้า ตัว ตัวนี้เราใช้เป็นน้ำมันหล่อลื่น นะยิ่งจุดเดือดนะครับของน้ำมันสูงมากเท่าไหร่น้ำมันนั้นก็ยิ่งมีความหนืดมากขึ้นเนื่องจากว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลจะมีค่ามากนะครับ ทั้ง ตัว ซี สิบเก้า ไปจนถึง ซี สามสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ปกติจะไม่ได้ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับแต่ว่าในตัว ซี สิบเก้า ถึง ซี สามสิบห้า อาจจะไปใช้บ้างในโรงงานอาจจะเรียกว่าน้ำมันเตานะครับแต่น้ำมันที่มาใช้จริงๆก็จะเริ่มจาก อุณหภูมิประมาณสักสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสี่สิบองศานะครับ จุดนี้จะมีคาร์บอนประมาณ สิบสี่ถึงสิบเก้า ตัว นะครับมีความหนืดพอประมาณนะครับตัวนี้ก็คือน้ำมันดีเซล ถ้าสูงกว่านั้นขึ้นไปอีกนะครับ ที่อุณหภูมิสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะครับเราจะได้น้ำมันที่มีคาร์บอนสักสิบถึงสิบเก้าตัวนะครับ ก็คือน้ำมันก๊าซหรือน้ำมันเครื่องบินนะครับ ที่ใช้กับเครื่องยนต์เจ็ต แต่ถ้าสูงกว่าน้ำมันก๊าซก็จะเริ่มเป็นน้ำมันที่ค่อนข้างระเหยง่ายและติดไฟได้ดีนะครับแล้วก็เอามาใช้กับเครื่องยนต์เบนซินนะครับนั่นก็คือน้ำมันเบนซินแต่ว่าน้ำมันเบนซินไม่ใช่ชื่อทั่วไปที่ต่างประเทศเรียกกันนะครับ ต่างประเทศจะเรียกน้ำมันเบนซินในอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำมันแก๊สโซลีนนะครับ น้ำมันแก๊สโซลีนเนี่ยจะมีจุดเดือดราวๆหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสแล้วก็มีคาร์บอนตั้งแต่หกถึงสิบสองตัวนะครับ ตัวนี้คือน้ำมันเบนซิน อ่าหรือในอีกชื่อหนึ่งบางทีการนำไปใช้เป็นตัวทำละลายแล้วก็จะเรียกว่าเป็นแนฟท่าหนักนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ที่จุดเดือดประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เราจะได้น้ำมันที่มีค่าคาร์บอนประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตัวนั่นก็คือแนฟท่าเบาใช้เป็นตัวทำละลายนะครับ และส่วนสุดท้ายเลยส่วนที่ไม่ควบแน่นเป็นของเหลวนะครับนั่นก็คือแก๊สธรรมชาติก็คือ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ ที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วในเรื่องของ อินทรีย์เคมีนะครับ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ เนี่ยมีการนำไปใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ซี หนึ่ง โมเลกุลเล็กที่สุดก็จะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ตามโรงงานนะครับ ในนิคมอุตสาหกรรมหรือใช้เป็นแก๊สธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือ เอ็น จี วี นะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือ ซี เอ็น จี อ่ะ ตัว ซี สอง นะครับหรือเอเทนจะเอาไปใช้เป็นวัสดุตั้งต้นในการผลิตผลิตภัณฑ์ทางปิโตรเคมีหรือว่าโพลิเมอร์ ในขณะที่ ซี สาม ถึง ซี สี่ นะครับจะนำไปใช้เป็น แก๊สปิโตรเลียมเหลวใช้เป็นเชื้อเพลิงตามบ้านนะครับก็คือแก๊สหุงต้มที่เราใช้ตามบ้านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์อาจจะสรุปคร่าวๆได้ว่านะครับ น้ำมันดิบคือน้ำมันที่มีไฮโดรคาร์บอนหลายชนิดผสมกันนะครับจึงไม่สามารถนำมาใช้งานได้เลยต้องผ่านวิธีการกลั่นก่อนนะครับการกลั่นเราใช้วิธีที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วนนะครับซึ่งอาศัยความต่างของจุดเดือดของคาร์บอนไฮโดรคาร์บอนแต่ละชนิดนะครับโดยกระบวนการกลั่นสรุปง่ายๆก็คือเอาน้ำมันมาเข้าเตาเผาที่จะทำให้น้ำมันเป็นไอหลังจากนั้นส่งผ่านไปที่หอกลั่นนะครับซึ่งน้ำมันที่ลอยขึ้นด้านบนก็จะเย็นตัวลงเรื่อยๆและก็แยกออกมาตามจุดเดือดนะครับ โดย ตัวปิโตรเลียมที่มีจุดเดือดต่ำที่สุดก็จะเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ ก็คือ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ นะครับใน ซี หนึ่ง เราจะใช้เป็น แก๊สสำหรับยานยนต์ ซี สอง ใช้สำหรับปิโตรเคมีภัณฑ์นะครับผลิตพลาสติก ซี สาม ถึง ซี สี่ นะครับเป็นแก๊สหุงต้มที่ใช้ตามบ้าน ในส่วนของ น้ำมันที่มีจุดเดือดสูงขึ้นที่เป็นส่วนที่เป็นของเหลวนะครับก็ได้แก่ ซี ห้า ถึง ซี เจ็ด ใช้เป็นตัวทำละลาย ซี หก ถึง ซี สิบสอง เป็นเชื้อเพลิงเบนซินส่วน ซี สิบ ถึง ซี สิบเก้า ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันดีเซลนะครับเอ้ยน้ำมันก๊าซสำหรับเครื่องบินแล้วตัว ซี สิบสี่ ถึง ซี สิบเก้า ก็จะใช้เป็นน้ำมันดีเซลส่วนมากกว่านั้นนะครับก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็น้ำมันเตาหรือยางมะตอยนะครับซึ่งมีจุดเดือดสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าน้องๆลองดูแผนภาพการกลั่นน้ำมันเนี่ยน้องจะพบว่า เราได้น้ำมันออกมาหลายชนิดก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำมันที่เราใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันน้องๆน่าจะพอเดาได้จะอยู่ในกลุ่มสามกลุ่มนี้นะครับนั่นก็คือน้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่องบินนะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองที่อยู่ในหอกลั่นทั้งหมดนี้นะครับดังนั้น ในกระบวนการทาง ปิโตรเคมีหรือในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องมีกระบวนการเพิ่มเติมอื่นๆที่จะเปลี่ยนน้ำมันที่โมเลกุลเล็กเกินไปหรือโมเลกุลใหญ่เกินไปให้เป็นน้ำมันที่มีจำนวนคาร์บอนตามที่เราต้องการนะครับ อาจารย์ก็จะขอพูดถึงกระบวนการ ต่างๆบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ กระบวนการแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือการแตกสลาย หรือว่า cracking กระบวนการแตกสลายนะครับ จะใช้เมื่อไหร่นะครับกระบวนการแตกสลายจะใช้เมื่อเรามี ไฮโดรคาร์บอนนะครับที่มีจำนวนคาร์บอนเยอะๆแล้วเราต้องการแตกให้มันเล็กลงนะครับจะยกตัวอย่างเช่นถ้าจะมีไฮโดรคาร์บอนที่มี คาร์บอนสิบตัวนะครับเยอะมากแล้วอาจารย์ต้องการจะเปลี่ยนให้มันเป็น ไฮโดรคาร์บอนที่มีคาร์บอนน้อยลงนะครับอาจารย์ก็จะใช้วิธีการ cracking cracking นะครับซึ่งใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาและอุณหภูมิสูงนะครับเราจะได้ไฮโดรคาร์บอนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ได้ไฮโดรเจนไม่ใช่ครับแล้วก็ได้ไฮโดรคาร์บอนตัวเล็กสองตัวออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับกระบวนการแตกสลายจะใช้มากสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันที่มีจำนวนคาร์บอนมากๆนะครับแตกตัวให้ได้น้ำมันที่มีคาร์บอนเล็กลงนะครับ ปฏิกิริยาที่สองที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ reforming